วิธีเข้าสู่ระบบและออกจากระบบแอป Partying นะครับ วันนี้ผมจะสอนคุณทั้งเข้าสู่ระบบและออกจากระบบแอป Partying ว่าจะทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีแอปนี้นะครับ คุณอยากจะดาวน์โหลดนะครับ คุณสามารถดูคลิปที่ผมสอนสมัครแอป Partying ได้ ผมมีสอนคุณดาวน์โหลดในแอปนั้นในคลิปนั้นด้วยนะครับ ดูตัวไอ้ด้านบน หรือดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับหรือจะดูวิธีการเล่นแอป Partying นะครับก็สามารถดูได้ตัวไอ้ด้านบน หรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วันนี้ผมจะสอนเข้าสู่ระบบครับ โอเค อันดับแรกครับก็เปิดแอป Partying เข้ามานะครับ เปิดมาเลยครับ เปิดมาครับ พอเปิดมาก็รอโหลดสักครู่ครับ ตรงนี้ก็จะให้อนุญาตก็กดอนุญาตไปนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีให้เข้าสู่ระบบ วันนี้ผมจะสอนคุณเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ครับ กดตรงนี้ครับ ถ้าเกิดคุณเป็น Line Twitter หรือ Google ก็อีกแบบนะครับ แต่วันนี้จะสอนทางโทรศัพท์นะครับ โอเค ล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ครับ ก็กดเข้าไปครับ ให้คุณใส่เบอร์โทรศัพท์ไปครับ ผมก็จะใส่เบอร์ครับ และกดขั้นตอนต่อไปครับ ตรงนี้เขาจะให้คุณใส่รหัสผ่านครับ ตรงนี้คุณก็กรอกรหัสผ่านลงไปครับ หลังจากผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆครับ ผมก็จะกดล็อกอินตรงนี้ครับ พอกดล็อกอินเสร็จก็จะล็อกอินสำเร็จครับ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยครับ ผมก็สมัครแอป Partying ไม่ได้สมัครครับ เข้าสู่ระบบแอป Partying เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆครับผมถ้าคลิปสมัครนั่นเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คุณสามารถดูตัวไอด้านบน หรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเป็นคลิปสมัคร คลิปนี้สอนคุณเข้าสู่ระบบครับ ซึ่งก็ง่ายมากๆเลย ในกรณีที่คุณมีรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็เข้าง่ายๆครับ ใส่เบอร์ใส่รหัสผ่านง่ายๆนิดเดียวเองครับ และทีนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูการออกจากระบบครับ การออกจากระบบแอป Partying เนี่ยก็ง่ายดายมากเลยนะครับ คุณก็แค่ตรงนี้เห็นตรงนี้เป็นหน้าจอหน้าหลักของเขานะครับ เป็นรูปตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้คุณเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจนนี่ครับ คุณจะเห็นคำว่าการตั้งค่าบัญชีให้คุณเข้าการตั้งค่าบัญชีตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ พอเข้าการตั้งค่าบัญชีเสร็จปุ๊บให้คุณเข้าตรงนี้ครับ log out log out เนี่ยมันแปลว่าออกจากระบบนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ log out กดปุ๊บนั่นเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากระบบแอป Partying เรียบร้อยแล้วครับ นี่เวลาถ้าสมมติผมจะเปิดอีกทีก็จะเป็นออกจากระบบแล้วนะครับเปิดมาอีกทีก็คือออกจากระบบแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้คือออกจากระบบแล้วนะครับผมก็ง่ายๆเท่านี้ครับ วิธีเข้าสู่ระบบแอป Partying แล้วก็ออกจากระบบแอป Partying ก็ทำไม่ง่ายเท่านี้เอง คุณก็ลองดูนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องราวไหนเพิ่มเติมนะครับ รู้ให้ผมสอนแอปไหนเพิ่มเติมก็บอกมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ หรือว่าจะแอดไลน์ผมใต้คลิปนี้ และส่งภาพแอปพลิเคชันที่คุณต้องการมาให้ผมได้นะครับ หรือว่าจะอยากรู้เรื่องไหนครับ ก็พิมพ์มาสอบถามผมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถามได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมากเลย และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจ ทรงชัย จิระชูพันธ์ สวัสดีครับ